你好 สวัสดีนะคะ เด็กๆ ก็ในวันนี้ยังอยู่ในรายวิชาภาษาจีนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เนอะ โอเค เมื่ออาทิตย์ที่แล้วครูให้นักเรียนเรียนเรื่องคำศัพท์ใช่ไหมเอ่ยคำศัพท์เรื่องวันต่างๆนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร แต่ในวันนี้ครูจะให้นักเรียนมาดู การระบุวันนะคะ ในภาษาจีนมีอะไรบ้างลูก มีวันนี้ วันนี้เราอ่านว่า今天今天今天คือวันนี้ ส่วนคำว่า明天明天คือพรุ่งนี้昨天昨天คือเมื่อวานนะคะ โอเค今天วันนี้昨天เมื่อวาน明天พรุ่งนี้นะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกแล้วว่า วันนี้คือวันอะไร วันนี้คือวันอะไร เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ยังไงลูก จะพูดได้คือ今天是星期几今天是星期几今天คือวันนี้ 是ตัวนี้แปลว่าคือหรือเป็นนะคะ星期คือสัปดาห์ 几เขาถามว่า กี่นั่นเอง หรือวันอะไรนะคะ โอเค อ่ะ หนูมาดูคนนี้ก่อนเลยว่าเขาถามว่า เขาบอกว่า今天ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่านักเรียนจะบอกว่า วันนี้คือวันจันทร์นะ หนูจะพูดว่าไงลูก หนูจะพูดได้สองแบบคือ今天是星期一今天是星期一หรือ今天是周一今天是周一เห็นไหมคะ今天คือวันนี้是แปลว่าเป็นหรือคือ星期一คือวันจันทร์周一ก็แปลว่าวันจันทร์ เราอ่านได้สองแบบนะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่า เนี่ยเขาถามว่า เขาบอกว่าไง今天是星期二今天是星期二แปลว่าอะไรลูก วันนี้คือวันอังคารนะคะอ่ะวันนี้คือวันอังคารพูดได้สองแบบใช่ไหมคะ เราจะพูดได้คือ今天是星期二หรือ今天是周二นะคะ星期二หรือ周二คือวันอังคารนะคะอ่ะถ้าครูมีตัวอย่างนี้ให้นักเรียนดู นักเรียนจะพูดว่าไงลูก วันนี้คือวัน เอ้ย พรุ่งนี้คือวันศุกร์ หนูจะพูดว่าไงลูก จะพูดได้สองแบบคือ明天是星期五明天是星期五หรือ明天是周五明天是周五แปลว่าพรุ่งนี้คือวัน ศุกร์นั่นเองนะคะ โอเค การบ้านก็คือให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์นะคะ ฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ เรื่องการบอกวันนะคะ โอเค การบ้านก็มีแค่นี้ ไม่ต้องอัดคลิปส่งวิดีโอส่งมาให้ครูนะคะ แค่ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ตามในหนังสือหรือตามคลิปที่ครูให้นักเรียนดูนะคะ